สวัสดีค่ะ เที่ยวไหนในเดนมาร์กนะคะ วันนี้นะคะออนก็พาทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่โบสถ์ของประเทศเดนมาร์กนะคะ โอ้โห สูงสุดหูลูกตาทุกคน ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวออนจะพาไปเดินเที่ยวโบสถ์นะคะ เที่ยวรอบๆโบสถ์นี้นะคะสำหรับ สถานที่นะคะ เดี๋ยวออนจะ แท็กไว้ที่ คลิปแล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนหรือใครที่อยากมานะคะ ทุกคน ก็สามารถ มาตามแผนที่ออนได้เลยนะจ๊ะ นี่ทุกคน ปกติเขาจะเปิดให้เข้านะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยสภาพอากาศแล้วก็ โควิดนะคะ ทุกคนเขาก็เลย ปิดนะคะ อยากจะบอกว่า <laughs> ถึงจะดูแบบเหมือนอากาศดีแต่ว่าหนาวนะคะทุกคน วันนี้แค่ประมาณเจ็ดองศานะคะ อากาศค่อนข้างที่จะแบบ เย็นนะ นี่ทุกคน สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวก็มาได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าไม่มีเสียค่าเข้าใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาเดินถ่ายรูปได้เลยนะจ๊ะ สำหรับใครสนใจนะ ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ สวยนะคะ โบสถ์จะสวยมากใหญ่มากนะคะ ก็วันนี้นะคะ มีโอกาสได้ออกมานอกบ้านนะคะ ก็เลยโอเค เดี๋ยวมาหาที่เที่ยวกันนะคะ ไหนๆก็ เราทำคลิปเกี่ยวกับที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วใช่ไหมคะ ของประเทศเดนมาร์กเนาะ เราก็เลย มาทำคลิปนี้เลยดีกว่านะคะ นี่ทุกคนฮะ <laughs> เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเขาให้เข้าไหมคะ น่าจะให้เข้านะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะคะว่า ออนไม่แน่ใจทุกคนได้ยินเสียงออนไหม เพราะว่าเสียงลมค่อนข้างดังมากนะคะ เสียงลมอาจจะแบบว่า อ๋อ โอเค ในนี้จะเป็นประมาณแบบนี้ทุกคน โอเค นะคะ เห็นป่ะทุกคนจากตรงนี้นะคะ มุมนี้ โอเค ไปต่อจ้ะ อุ๊ยอากาศเย็นมากๆทุกคน คือแบบ <laughs> หัว หัวผม <laughs> ผมออนปลิวนะคะทุกคน ผมปลิวแบบสะบัด แบบ สุดยอดมาก อันนี้เท่ากับว่าเราเดินรอบโบสถ์เลยนะคะทุกคน ก็เดินจากฝั่งนู้นแล้วก็มาฝั่งนี้ก็เท่ากับว่ารอบหนึ่งแล้วนะคะ นี่ทุกคนจะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะ เดี๋ยวจะถ่ายข้างหน้าให้ดูด้วยนะคะ โอ้ย ทุกคนคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ลมลมเย็นมาก นะ เดี๋ยวจะ เขียนไว้ให้นะคะว่าที่ไหนนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย